สวัสดีค่ะ พบกับโมเมนะคะ รถยนต์มือสองคุณภาพดีโตโยต้าชัวร์บางนาค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมรถนะคะ Altis ไฮบริดนะคะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นเกรดรุ่นตัว Entry นะคะ ปี 2019 ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ราคาจำหน่ายเพียง 688,000 บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 นะคะ ประมาณ 78,000 ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 18,884 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้โมเมจะพาไปชมรถนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านนี้จะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ สังเกตตัวไฮบริดก็จะมีเป็นโคมสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ตัวโลโก้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าเป็นตัวรถไฮบริดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างนะคะ คนขับ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กค่ะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 ตัวนี้จะจับคู่กับยาง Bridgestone นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งเลยนะคะ มาพร้อมกันสาดด้านข้างนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่ตัวแต่รถให้2ดอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบระบบสัมผัสค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้เปิดแบบระบบสัมผัสได้เลย หรือว่าล็อกโดยใช้ระบบสัมผัสก็ได้นะคะ เวลาล็อกเนี่ยกระจกมองข้างจะพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ กดล็อกแล้วก็สอดมือเข้าไปแค่นี้ค่ะ ค่ะ มาชมด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นภายในสีดำนะคะ มาพร้อมเบาะหนังนะคะ จากโรงงานค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันที่ตรงพวงมาลัยเดี๋ยวโมเมจะเริ่มสตาร์ทรถกันก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นแบบ push start นะคะ เราก็จะเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็ปล่อยเท้าค่ะ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะเงียบมากๆเลยค่ะ เหมือนยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะคะ หน้าจอมาตรวัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ตัวนี้จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะ สามารถเปลี่ยนเมนูที่พวงมาลัยได้ค่ะ แล้วก็มีรองรับบลูทูธนะคะ รับวางสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยก็ได้นะคะ มาดูที่ตัวหน้าจอเครื่องเสียงค่ะ ถัดมานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ไปตามหมู่บ้านต่างๆ แอร์อัตโนมัติ
แอร์จะเป็นอัตโนมัตินะคะ
เปิดเอง
แล้วก็ ค่ะ ตรงนี้บริเวณคันเกียร์นะคะ เราก็จะมีฟังก์ชันตรงบริเวณด้านหน้าของเกียร์ด้วยนะคะ ก็จะมีเลือกปรับโหมด EV Mode นะคะ ปุ่มรถลื่นไถลนะคะ แล้วก็ เป็น Drive Mode นะคะ ก็สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัว เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น แบบเบรกมือจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็มีตัวเบรกโฮด้วย ช่วยเวลารถติดไฟแดงนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าขณะขับขี่ค่ะ เราก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ แล้วก็ตัว เบาะด้านหลังเนี่ย เราจะมีคาร์ซีทด้วยนะคะ สามารถให้ครอบครัวนะคะที่มี เด็กๆนะคะ ก็ใช้คาร์ซีทได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ไฮบริดตรงด้านท้ายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิด ฝากระโปรงท้ายกันค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดแบบระบบสัมผัสที่ตัวด้านท้ายก็ได้นะคะ ปุ่มจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เราแค่มี กุญแจ ถ้าเกิดรถล็อกอยู่ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวรถนะคะ เราก็เปิด กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ สัมภาระท้ายนะคะ ตรงนี้ออกแบบมากว้างมากๆเลย เราก็จะมีออกแบบในการเก็บตัวแบตเตอรี่นะคะ เพื่อที่จะได้ห้องสัมภาระที่ค่อนข้างกว้างมากค่ะ อุปกรณ์ที่เรามีให้ลูกค้าก็คือครบหมดเลยนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ชุดแม่แรงบล็อกถอดล้อนะคะ มีมาครบเลยค่ะ นะคะ รถไฮบริดเนี่ยเราก็รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เบนซินแก๊สโซฮอล์9195 นะคะ แล้วก็ E20 ตัวนี้จะไม่รองรับ E85 นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Altis คันนี้นะคะ ติดต่อโมเมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0832499554 นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ เดี๋ยวโมเมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ